สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของ การที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง กับพ่อโจ ได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์นะคะพี่น้อง ก่อนอื่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 Official นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ได้จะมาเว้าเรื่องราวของการที่ได้นั่งชม รับชมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่องของไอ้เพชรนี่เอิ้นว่าเกาะติด ชีวิตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่นะคะพี่น้องบ่ว่าจะเฮ็ดเรื่องราวของคลิปบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของไลฟ์สด แต่ว่าแต่เรื่องราวของอีหลาน้อยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงนะคะ พี่น้องที่อีหลาน้อยกับพ่อโจได้รับเชิญไปรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ พี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการที่เจาะลึกทุกประเด็นนะคะ พี่น้อง หลังจากได้นั่งชมแล้วนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่ปลาบปลื้มนะคะ พี่น้องดีใจนำอีหลาน้อยกับพ่อนะคะ พี่น้อง จริงๆแล้วเรื่องเล่าวนี้นะคะเฮาคือฐานะ FC นะคะถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่คอยติดตามเรื่องราวของอีหลาน้อยมาโดยตลอด ซึ่งเป็นเวลาที่ผ่านมา2 ปีแล้วนะคะ พี่น้องที่อีหลาน้อยได้มาอยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งแล้วเริ่มเดิมที่นะคะ อยู่ในคุยแซ่บโชว์เพิ่นก็ได้ถามถึงอยู่ประเด็นหนึ่งว่า ตอนอีหลาน้อยเขามา แล้วก็มาดังมาโด่งมาดังนี่อีหลาน้อย มีความรู้สึกจังใดแบบใดนะคะเอ็ดเพ่นเองก็อยากจะเว้าถึงในส่วนที่เจ้าของได้ติดตาม ในส่วนที่เฮาอยู่รอบนอกนะคะ พี่น้องเฮาก็ได้เห็นว่าอีหลาน้อยเข้ามา ซึ่งอีหลาน้อยเองก็บอกว่าเข้ามาเพื่อจะมาหาเงินเลี้ยงครอบครัว ได้เท่าใดก็เอาประมาณนั้น บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิเข้ามาโด่งมาดังนะคะ พี่น้อง หลังจากปล่อยเพลงโคเวอร์แล้วก็มีหลายผู้หลายคนสนอกสนใจในตัวตนของน้อง เป็นไผมาแต่ไสจังใด ล้วนแล้วแต่เกิดจากการที่พ่อโจเพิ่นได้เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็พยายาม และที่สำคัญใส่คำว่าพยายามก็ถูกต้องส่วนหนึ่งนะคะพ่อโจเพิ่นเองก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีเอิ่นว่ามีเส้น นะคะ มีความรู้สึก ที่ดีๆกับอีหลา แล้วก็มองเห็นว่าอีหลาน้อยมีความสามารถ ความสามารถของอีหลาน้อย นั่นก็คือเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่อายุแค่16 ปี สามารถที่จะไปขึ้นรถแห่ได้ สามารถที่จะทำการแสดงได้หลายๆอย่างนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของซุ้มเสียงก็พอไปได้นะคะ พี่น้อง ซึ่งหลายผู้หลายคนนะคะ ตอนที่บอสโจเพิ่นให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ เพิ่นก็ได้เว้าถึงเรื่องราวของตอนเข้ามาใหม่ๆนำนะคะ พี่น้อง ว่าอีหลาน้อยเข้ามาเพิ่นถามว่าอีหลาน้อยเข้ามาตอนแรกๆนั่นมีคนรู้สึกว่าอิจฉาบ่ เป็นเรื่องราวที่บอสโจ เพิ่งตอบนะคะ เพิ่นบอกว่าเป็นคำถามที่เพิ่นสามารถตอบได้เลยว่าแรกๆนะแน่นอนว่าต้องมีคนอิจฉา บ่ว่าจะเป็นศิลปินในวงบ่ว่าจะเป็นแดนซอกแดนเซอร์นะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็บอกว่าหลายคนมาถามว่าเป็นหยังคือต้องประคบประหงม เป็นหยังคือสิต้องเป็นอุ๋งอิ๋ง ทั้งๆที่เสียงหรือก็บ่ปานนั้นนะคะ เรื่องราวของหลายๆอย่าง เสียงก็บ่ได้ดีปานใด หน้าตาหรือก็บ้านๆ บ่ว่าจะเป็นหน้าตา บ่ว่าจะเป็น โอ้ หลายแนวเนาะพี่น้อง แต่บอสโจเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็พยายามเต็มที่นะคะ ถ้าหากว่าอีหล่าน้อยบ่ดังในตอนนั้น บอสโจว่าบอสโจต้องโดนยับแน่นอนประมาณนั้นนะคะ แต่บอกเลยว่ามาถึงตรงนี้ไผๆก็ยอมรับแล้ว นี่คือหลักสำคัญเลยนะคะพี่น้อง โอ้ หลากหลายนะคะ จนเฮ็ดให้คุยแซ่บโชว์เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ติด 2 มาแรงเป็นที่เรียบร้อย ติด 2 มาแรง YouTube ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย อาจจะขยับขึ้นมา 1 ก็ได้สำหรับมื้อนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีสำหรับอีหล่าน้อยไปเยือนรายการใด หลายช่องหลายเวทีหลายนะคะ บ่ว่าจะเป็นรายการใดๆ ก็อยากให้อีหล่าน้อยไปออกรายการ นั่นหมายความว่าตอนนี้ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านหมอร้องหมอลำ เอิ้นว่าหมอลำฟีเวอร์ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นะคะ อีหล่าน้อยเฮาถือว่าเป็นที่ยอมรับของทุกวงการนะคะพี่น้อง และแน่นอนที่สุดเรื่องราวที่อยากให้ท่านผู้ชมหลายๆ ผู้หลายคนก็เข้าไปรับชมเอานะคะพี่น้อง แต่อีหล่าน้อยบอกว่าเรื่องราวของประเด็นดราม่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งพี่น้อง ที่อีหล่าน้อยได้ตอบแล้วก็บอกเลยว่ารู้สึกกินใจมากนะคะพี่น้อง เรื่องราวของประเด็นดราม่าอีหล่าน้อยผ่านมาได้จังใดก็คือเป็นเรื่องราวที่อีหล่าน้อยเองก็ได้ปรึกษาจากพ่อ แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่าอีหล่าน้อยมีเมื่อยบ่ มีท้อบ่ อีหล่าน้อยบอกว่าเมื่อยแน่ ท้อก็มี เมื่อยก็มี แต่บ่เคยท้อ เพราะว่าหยัง เพราะอีหล่าน้อยเล็งเห็นแล้วว่าอีหล่าน้อยเมื่อยส่ำนี้แล้ว พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นจะเมื่อยขนาดไหน ขนาดเพิ่นเมื่อยเพิ่นยังมาหาหล่าได้ โอ้ บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ ตรงนี้อีหล่าน้อยได้มองเห็นตรงนี้ แล้วก็เข้าใจนะคะ เข้าใจว่าพ่อๆ แม่ๆ ให้ใจอีหล่า อีหล่าถึงเมื่อยบ่ได้ โอ้ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ เอ้า หลายๆ เหตุการณ์นะคะพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็อยากจะมาฮับฮู้นะคะ อีหล่าน้อยเองก็ตอบปัญหาทุกประเด็น บอกเลยว่าในรายการนี้ตอบหลายอีหลีพี่น้อง ถามหลายอีหลีนะคะพี่น้อง ฝากเข้าไปเบิ่งช่อง ติดตามช่องหลักของเพิ่นก็แล้วกันนะคะ รายการคุยแซ่บโชว์เด้อพี่น้องเด้อ สองมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุดยอดนะคะ สำหรับพ่อลูกคู่บุญนะคะ เป็นเรื่องราวที่ หลายผู้หลายคนก็บอกว่ารอคอยนะคะสำหรับรายการนี้เพิ่นเป็นรายการสดนะคะพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งสดๆของมื้อวานนี้นะคะว่าเบิ่งว่าท่านก็ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นการเติมยอดวิวก็แล้วกันนะคะขอให้อีหลาน้อย ขอให้ช่องเพิ่นนะคะพี่น้องได้ย่างไปฮอดหนึ่งมาแรงเพราะมีอีหลาน้อยกับพ่อโจนั่นเองนะคะเฮงๆปังๆอยู่แล้วนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้องช่องนี้ถือว่าข่าวช้ามาแล้วค่ะทุกคนนะคะพี่น้อง ให้กำลังใจกับแอดเพ่นหรืออยากจะคอมเมนต์อันใดยังไงใต้คลิปคอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเนาะส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อบอสโจกับอีหลาน้อยก็ฝากช่องให้กับแอดเพ่นคือเก่านั่นละนะคะพี่น้องเชิญติดตามรับชมหลายผู้หลายคนอาจจะพอท่านได้เคยเห็นนะคะขอบคุณสุคนสุท่านที่เขามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆสุภูสุคนจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ